พยายามออกกำลังกายทุกอย่างทั้ง cardio ต่อยมวยเล่น weight หวังว่าคอเลสเตอรอลจะลดลง ปรากฏว่าค่าคอเลสเตอรอลก็ยังสูงอยู่เหมือนเดิม ไปตรวจสุขภาพประจำปีมานะครับ ผลปรากฏว่าคอเลสเตอรอลสูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบ ตอนนั้นก็เครียดมากนะครับ ไม่อยากจะกินยาเลย ก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ว่าจะมีวิธีไหนบ้าง จนได้มาเจอคินนัตโตะแอดมินเพจแนะนำให้ลอง บอกว่าเห็นผลชัดเจน ปรากฏว่าค่าผลเลือดลดลงเร็วมากนะครับ เหลือแค่ สองร้อย ภายหลังจาก สอง อาทิตย์ ก็เลยทานให้ครบโดส หนึ่ง เดือน ปรากฏว่าคอเลสเตอรอลลดลงเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พอเห็นค่าผลเลือดก็สบายใจเลยครับ โล่งอกเลย ตอนทานอยู่ก็หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ จึงได้รู้ว่าคินนัตโตะเนี่ยสกัดมาจากถั่วนัตโตะของประเทศญี่ปุ่น มี red yeast ที่ช่วยสลายลิ่มเลือด และมีงานวิจัยจากไต้หวันอีกด้วย ก็เลยค่อนข้างมั่นใจที่จะทานอย่างต่อเนื่องครับ เคยคิดว่าการออกกำลังกายช่วยได้นะครับ แต่พออายุมากขึ้นการเผาผลาญก็ไม่ดีเหมือนแต่ก่อน วัยขนาดนี้ก็ต้องหาตัวช่วย ที่ผมเลือกคินนัตโตะเพราะว่าปลอดภัยกว่ายาเคมี ไม่มีผลข้างเคียง คอเลสเตอรอลลด ไตรกลีเซอไรด์ก็ลด ค่าตับค่าไตเช็คล่าสุดก็ปกติดี ถ้าไม่ได้ผลจริงเนี่ยผมไม่กล้าแนะนำหรอกครับ